ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ สิบ วิธีสร้างวินัย ไม่แปลกใจที่กลายเป็นคนประสบความสำเร็จ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ คนที่มีวินัย คือคนที่ไม่ยอมให้อารมณ์ความต้องการ มามีผลต่อทางเลือกที่คุณได้วางแผนไว้อย่างดีแล้ว ซึ่งคนที่มีวินัย มักจะพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองมากกว่า คนที่ใช้อารมณ์และความรู้สึกในการตัดสินใจอยู่เสมอ วันนี้ Happiness Channel มีวิธีการที่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้คุณสามารถรักษาวินัย เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ ทั้งหมด สิบ วิธี มาฝากท่านผู้ชมค่ะ หนึ่ง รู้จุดอ่อนของตนเอง ทุกคนมีจุดอ่อนของตัวเอง การรู้ว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหน จะช่วยทำให้เราไปจัดการกับจุดอ่อนนั้นได้ สิ่งแรกที่ต้องสำรวจ คือจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนนั่นเอง สอง กำจัดสิ่งล่อใจ เมื่อเรารู้ว่าจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนแล้ว อะไรเป็นสิ่งล่อใจให้เราไขว้เขวไปกับแผนที่เราวางไว้ ให้เรากำจัดมันออกไป ตัวอย่างเช่น การลบแอปพลิเคชัน Facebook ออกจากมือถือ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องคอยเล่น Facebook ตลอดเวลา เมื่อหยิบมือถือขึ้นมา แต่จะใช้เวลาเฉพาะที่เราวางแผนไว้ และบนคอมพิวเตอร์เท่านั้น เป็นต้น สาม ตั้งเป้าหมาย และกำหนดแผนการลงมือทำอย่างชัดเจน ในการที่เราจะทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า เราจะทำอะไร เมื่อเรารู้แน่ชัดแล้วว่าเราจะทำอะไร ต่อไปก็คือวางแผนในการลงมือทำ เพื่อให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายนั้นๆที่ได้วางแผนไว้ หลังจากนั้นโฟกัสในการลงมือทำตามแผน สี่ สร้างวินัยในตนเอง การสร้างวินัยในตนเอง เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝน เป็นเหมือนทักษะอื่นๆ ที่ต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ห้า สร้างอุปนิสัยใหม่ๆ โดยทำมันอย่างเรียบง่าย การที่เราจะสร้างอุปนิสัยใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้นั้น จะต้องอาศัยเวลา และความสม่ำเสมอในการลงมือทำ ดังนั้น เพื่อไม่ให้เรารู้สึกว่ามันยากเกินไปที่จะทำให้สำเร็จได้ เราจะต้องค่อยๆสร้างอุปนิสัยทีละอย่าง และไม่ยากจนเกินไป เช่น การเขียนบันทึกประจำวันทุกวัน ก็ค่อยๆลงมือทำ และกำหนดระยะเวลาในการทำอย่างต่อเนื่อง สร้างสภาพแวดล้อมให้ง่ายต่อการที่เราจะสามารถเขียนบันทึกประจำวันได้ เช่น บนมือถือ และเขียนก่อนเข้านอนเป็นต้น เมื่อเราสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องแล้ว เราก็ค่อยๆเพิ่มอุปนิสัยที่เราอยากพัฒนาใหม่ๆนั่นเอง หก กินอาหารบ่อยๆ และเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เมื่อเรารู้สึกหิว จะมีผลกับอารมณ์ของเรา เราอาจจะรู้สึกโกรธ ไม่สบายตัว และส่งผลกระทบต่อความต้องการในการสร้างวินัยของตัวเอง มีงานวิจัยได้ศึกษาพบว่า การที่เรามีน้ำตาลในเลือดต่ำ จะมีผลทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆได้แย่ลง หงุดหงิด และมองโลกในแง่ร้าย เมื่อเราหิว ความสามารถในการโฟกัสต่อสิ่งต่างๆจะลงน้อยลง ความสามารถในการควบคุมตัวเองก็ลดน้อยลงเช่นกัน ดังนั้นจงพยายามรับประทานอาหารมื้อที่เป็นประโยชน์ โดยแบ่งเป็นมื้อย่อยๆ เล็กๆ หลายๆมื้อต่อวัน เพื่อไม่ให้เรารู้สึกหิว เจ็ด เปลี่ยนมุมมองที่มีเกี่ยวกับพลังความต้องการ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าพลังความต้องการของแต่ละบุคคล แปรผลตามความเชื่อของบุคคลนั้นๆ หากเรามีความเชื่ออย่างแรงกล้า ว่าเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ได้ แม้ว่ามันจะเป็นเป้าหมายที่ใหญ่มากๆก็ตาม เราจะมีพลังในการลงมือทำสิ่งนั้นๆ ให้เกิดผลสำเร็จ เราจะสามารถโฟกัส และมีวินัยในการลงมือทำ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นๆ แปด จินตนาการถึงวิธีปฏิบัติ ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง นักจิตวิทยาใช้วิธีการจินตนาการในการลงมือทำก่อนที่จะลงมือทำจริง ว่าเราจะสามารถทำสิ่งนั้นๆ ที่เราวางแผนไว้ได้อย่างง่ายดาย ก่อนที่จะถึงเวลาที่จะต้องลงมือทำจริงๆ ตัวอย่างเช่น เราวางแผนว่าเราจะออกไปวิ่งทุกวันในตอนเช้า ก่อนออกไปวิ่งก็ให้เราจินตนาการว่า เรามีความสุขกับการวิ่ง สูดอากาศบริสุทธิ์ในตอนเช้า วิธีการนี้จะช่วยเพิ่มพลังความต้องการที่จะออกไปวิ่งในตอนเช้าของเราได้ เก้า ให้รางวัลกับตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่เราสามารถทำสำเร็จ แม้จะเป็นขั้นตอนเล็กๆ เพื่อที่จะไปยังเป้าหมายใหญ่ที่วางไว้ก็ตาม ให้เราให้รางวัลกับตัวเอง ตัวอย่างเช่น เมื่อเราสามารถเขียนบันทึกประจำวันติดต่อกันได้เจ็ดวัน เราอาจจะให้รางวัลตัวเอง โดยการกินช็อกโกแลต ที่เราชอบได้ถึงแท่งเป็นต้น การให้รางวัลกับตัวเองแบบนี้ จะช่วยให้เรามีกำลังใจที่จะทำต่อเนื่อง เราอาจจะสัญญากับตัวเองว่า เมื่อเราเขียนครบถึง สามสิบ วัน เราจะพาตัวเองไปกินไอศกรีมที่เราชอบ เป็นต้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ที่จะช่วยให้เราอยากที่จะทำเป้าหมายนั้นๆ ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นอีกด้วย สิบ ให้อภัยตัวเอง และเดินหน้าต่อไป แม้ว่าเราจะวางแผนในการลงมือทำไว้อย่างดีแล้ว และตั้งใจที่จะทำมันให้สำเร็จก็ตาม ในบางครั้งเราก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาด หรือเหตุที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นได้ ดังนั้น เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ให้เราให้อภัยกับตัวเอง ทำความเข้าใจต่อข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และลงมือทำใหม่ เดินหน้าต่อไป ทุกคนผิดพลาดได้ สิ่งที่สำคัญก็คือ เราได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นๆ เรียนรู้และลงมือทำมันใหม่ขึ้นมาให้ดีกว่าเดิม เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม สิบ วิธีสร้างวินัย ไม่แปลกใจที่กลายเป็นคนประสบความสำเร็จ หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข และสนุก เพลิดเพลินไปกับการฟังคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ